สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ พามาที่ท่าเรือวัดโพครับ วันนี้ท่าเรือวัดโพ แทบแตกครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงนะครับ คึกคักที่สุดเลยครับ เริ่มกันที่ด้านขวามือเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว แต่ท้องฟ้าก็ยังเป็นสีทองสวยงามพระปรางเปิดไฟแล้วด้วยครับ ชาวต่างชาติมาอยู่ ที่นี่กันหมดเลยนะครับ
여기 있네, 여기, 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 여기.
สวยงามมากๆครับ ตอนนี้วัดอรุณกำลังเปิดไฟโชว์นะครับ นักท่องเที่ยวอยู่ฝั่งนี้ เยอะมากครับ มีเรือ ให้ข้ามไปข้ามมาด้วยนะครับ มีเรือของ ไทยเบฟนะครับ เขาจัดให้ นักท่องเที่ยวได้ไป ทำบุญตามวัดต่างๆนะครับ ส่วนใครที่จะข้ามไป วัดอรุณต้องไปท่าเรือท่าเตียนเท่านั้นนะครับ เรือท่าเรือวัดโพข้ามฝั่งไป ที่วัดอรุณไม่ได้ครับ นักท่องเที่ยวรีแลกซ์กันเลยครับ สบายๆนะ นั่งชมวิวสวยๆ ตอนนี้ พระปรางมีการประดับไฟเล่นไฟนะครับ งาน วิจิตรเจ้าพระยาครับ ใครที่ไม่เคยมาแนะนำนะครับ ตรงนี้คือไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์สำคัญเลย แลนด์มาร์คสำคัญ สามารถชมวิว วัดอรุณสวยๆเลยครับ ชมเรือ สำราญนะครับ ผ่านไปผ่านมาเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ โอ้บรรยากาศที่สุดเลย สุดยอดจริงๆครับ ต้องบอกแล้วสุดยอดมากๆ เรา เข้าสู่หมวดของการท่องเที่ยวนะครับ พระปรางกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนจาก ทั่วโลกเลยครับ ตรงนี้ชมพระปรางสวยๆได้เลยนะครับ ตลอดทั้งวันเลยนะครับ เป็นพื้นที่ของ ท่าเรือวัดโพนะครับ เป็นพื้นที่ของวัดโพนะฮะ ดูบรรยากาศสิครับ นักท่องเที่ยวเนืองแน่นมากๆ มารอชม ความงดงามของพระปราง วัดอรุณนะครับ และก็ช่วงประมาณ 4 โมง 5 โมงนี่ที่นี่แน่นทุกวันครับ มีชาวต่างชาติ และก็คนไทยมา ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับ และนักท่องเที่ยวหลายคนก็ยืนรอกันตั้งแต่ช่วงเย็นๆ หาพื้นที่เป็นของตัวเองเพื่อที่จะได้มุมที่สวยๆ ชม พระอาทิตย์ตกดินนะครับ เดี๋ยวไปทางซ้ายอีกนิดนึงครับ สวยงามมาก เห็นตรง หญ้าตรงนี้ก็คือเป็นการปลูกโชว์นะครับ ให้มีชีวิตชีวา ให้มีสีสันมองไปแล้วก็งดงามเช่นเดียวกันครับ ทางขวามือนะครับ ดูสิครับทุกคนเหมือนตกอยู่ในภวังค์ครับ ชมพระปรางยามค่ำคืน ตอนนี้พระปรางก็เปิดไฟด้วย หลายคนกำลังตั้งกล้องอยู่นะครับ เพื่อจะได้ ชมภาพสวยๆของพระปรางที่กำลังมีการเปิดไฟอยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าเรือวัดโพเลยครับ นี่คือค่ำคืนของวันลอยกระทงนะครับ วันที่ 16 นะ ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดกัลยาณมิตรนะครับ เปิดไฟ สวยๆเลยครับ ใครยังไม่เคยมานะครับ แนะนำเลยนะครับ ท่าเรือวัดโพธิ์ครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่จุดชมวิวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ใครยังไม่เคยมาแนะนำเลยนะครับ มาง่ายๆเลยอยู่บริเวณประตูซอยประตู นกยูงนะครับ อยู่ด้านท้ายริมแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านท้ายของวัดโพนะครับ มาเที่ยวกันได้มาชมกันได้ เปิดให้เข้าฟรีๆเลยนะครับ อยู่กันได้ ยามค่ำคืนชมบรรยากาศที่สวยๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ